ท่านผู้มีเกียรติครับ งานย่อยที่กำลังทำอยู่ตอนนี้คือการขุดมัน วัตถุประสงค์ก็คือ เอาไปแปรรูป เป็นอาหารครับ และประโยชน์สูงสุดที่จะได้รับก็คือสตังค์ครับ อุปกรณ์ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้คือจอบนะครับ มีไว้ใช้สำหรับการขุดดินนะครับ แล้วก็ที่ระวังก็คือว่าจอบคมครับ แล้วก็หนักมาก นั่นก็ต้องระวังคมครับ แล้วก็ ระวังมันเตียวด้วยครับ ถ้าเราเผลอวาง เอาไว้โดยที่เราไม่เห็นเราไปเหยียบ ตัวจอบตัวด้ามอาจจะตีหน้าเราก็ได้นะครับ ถัดไปครับก็คือ เลื่อยครับ เลื่อยก็เป็นของมีคมเหมือนกันครับ เวลาใช้ก็ต้องระวังนะครับ เก็บให้ดีนะครับ มีไว้สำหรับ เลื่อย ต้นออกจากเง้านะครับ ถัดไปก็คือ มีดนะครับ นี่นะครับ มีด ก็เป็นของมีคมอีกเช่นกันครับ เวลาใช้ก็ต้องระวังนะครับ ระวังมือนะครับ มือซ้ายสับมือขวาโดน มือขวาสับมือซ้ายโดน ก็ต้องคอยระวังด้วยนะครับ เบื้องต้นผมได้ ใช้เลื่อยครับทำการตัดต้น ออกจากเง้าแล้วนี่นะครับ นี่คือต้นครับ ตัดออกจากเง้าแล้วนะครับ ปกติเขาก็จะอยู่กับต้นของเขาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ขั้นตอนก็คือครับ ใช้จอบครับ ใช้จอบขุดลงไปในดินนะครับ ขุดลงไปในดิน อย่างนี้นะครับ ขุดไปเรื่อยๆครับ ตรงบริเวณโคนต้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้เรางัดต้นขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ สมมุติว่า มันยังมีดินคุมอยู่ เราก็ใช้จอบครับ ขุดดินไปเรื่อยครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ เจอหัวแล้วก็หลบก็เลี่ยง พยายามอย่าให้โดนนะครับ ขุดจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ ขุดให้รอบครับ เมื่อขุดเสร็จแล้วนะครับ พอเห็นหัวมันส่วนใหญ่เป็นที่เรียบร้อยโดยรอบ เราก็จะทำงาน งัดมันขึ้นมาครับ นี่นะครับ งัดขึ้นมาก็จะ สภาพแบบนี้นะครับ แล้วก็ลืมแนะนำ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือ เข่งครับ เข่งหรือว่าภาษาบางที่ก็จะเรียกว่าหลัวนะครับ เอาไว้สำหรับ ใส่หัวมันที่ทำการ ตัดออกจากเง่าแล้วนะครับ เพื่อลำเลียงไปยัง จุดต่อไปนะครับ หลังจากที่ เราได้หัวขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูหัวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็15 โลไม่ขาดครับ ดูคร่าวๆก็อยู่สักประมาณ20 โลนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการ ตัดนะครับ เพื่อ แยกเง่าออกจากหัว แล้วเดี๋ยวเราจะเอาหัว ไปแปรรูปต่อไปนะครับ ดังนั้น ขั้นตอนแล้วก็ใส่หลัว แบกออกจากแปลงนะครับ นี่คืองานนะตรงนี้ สำหรับผู้โชคดีนะครับ ที่ ได้นำท่อนพันธุ์ไปแล้วนะครับ ของดีอยู่ในมือแล้วนะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่า เอาไปสาน ประโยชน์ในอนาคต ได้อีกมากน้อยแค่ไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะเอาไปทำอะไรต่อนะครับ เพราะว่ามันสายพันธุ์นี้ยังมีผู้คนที่ตามหา แล้วก็ยังหาไม่เจอ มีหลายท่าน เพื่อนทางเฟซหลายคนที่เสียเงินเสียทองไปกับ ท่อนพันธุ์ที่เป็นมันพิรุณ4แล้ว ไม่ได้ของแท้นะครับ อาจจะได้ระยองได้อะไรก็ไม่รู้มา ได้มัน5 นาทีมาก็เป็นที่ผิดหวังไปนะครับ สำหรับคนที่ ตามหาอยู่ ก็จะเข้าใจนะครับว่า มันหายากเพียงใด แล้วก็ สมัยนี้โลกสังคมของโซเชียลนะครับ ก็ มันไม่สามารถที่จะเชื่อหรือว่าไว้ใจใครได้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่เห็นว่าปลายทางนั้นคือใคร ครับ อันนี้ได้ไปแล้วก็นะครับ ปลูกนะครับ ปลูกนะครับ แล้วก็ ส่งไลน์นะครับ ส่งไลน์ไปในห้องในกลุ่ม ของเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูการ วิวัฒนาการหรือการพัฒนาวิวัฒนาการไม่ได้ เป็นการพัฒนาของการเจริญเติบโตของ มันพิรุณ4ที่ทุกคนมีอยู่ในมือนะครับ สวัสดีครับ